สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า ชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็จะมาอัปเดตรถไถที่ยังไม่ติดจองแล้วก็ที่จะเข้ามาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลย คันแรกยังอยู่นะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที คันนี้ยังอยู่ค่ะลูกค้า คันนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น เป็นมีดด้านหน้าและผานพวนตาช้างค่ะ คันนี้ยังอยู่ค่ะ คันนี้สวยค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดี ทางร้านเก็บงานให้พร้อมใช้งานเลย พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ เล่มเอกสารครบ สวยๆเดิมๆเลย ทางร้านเก็บงานให้ลูกค้าสวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ คันที่สอง คันนี้ติดจองแล้วค่ะ ลูกค้าอยู่นครพนมค่ะ โอนจองมาเลยโดยที่ไม่มาดูรถไถ คันนี้ก็เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่ค่ะ เหลือเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่ สวยค่ะลูกค้าสวยมากเลยคันนี้ เป็นรุ่นยันมาสามสิบห้าแรงม้าค่ะคันนี้ แล้วก็คันที่สอง คันที่สามค่ะ ที่ คันนี้ยังไม่ติดจองค่ะ เป็นรุ่นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที จดทะเบียนปี ห้าสี่ ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น เป็นมีดด้านหน้าผานพวนตาช้างค่ะ ผานพวนตาช้าง ยี่สิบสองคูณ คูณห้า อีโปค่ะ คันนี้ก็พร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า ทางร้านเก็บงานให้แล้วค่ะคันนี้ คันนี้ก็แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้น เป็นมีดด้านหน้าผานพวนตาช้างค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ แล้วก็คันที่สี่ คันนี้ติดจองแล้วค่ะ ลูกค้าอยู่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ มาจองไว้ เดี๋ยวส่งรถอาทิตย์หน้าค่ะ แล้วก็ สามสองศูนย์แปด เอส พี ค่ะ กำลังเก็บงาน สี่ล้ออยู่ค่ะ กำลังเก็บ กระทะล้ออยู่ แล้วก็คันที่ คันต่อไปค่ะ เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พลัสค่ะ คันนี้รถปี ห้าสี่ ยังไม่ติดจองค่ะ ลูกค้ายังอยู่ค่ะ คันนี้ขายในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มเอกสารครบค่ะ ได้อุปกรณ์หนึ่งชิ้นค่ะ ยังอยู่ค่ะ แม่ค้าหาใบมีดด้านหน้าใส่อยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่ได้ค่ะ ถ้าใส่ใบมีดด้านหน้าก็ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผาน ผานบุกสามใบค่ะ ตอนนี้แม่ค้าหาใบมีดด้านหน้ายังไม่ได้ค่ะ ก็พยายามหาให้ลูกค้าอยู่นะคะ แล้วก็มี ยี่สิบแปด แรงม้าค่ะ แอล สองแปดศูนย์แปด คันนี้ ลูกค้ามาจองไว้แล้วค่ะ ทางร้านก็จะส่งรถไถพรุ่งนี้เช้า ลูกค้าอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นนี่แหละค่ะ มาจองไว้ ก็เก็บงานสีสวยๆเลย เช็คจุดรั่วซึมให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลย สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะออกจากร้าน อ่า แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าก็จะมีรุ่น คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด เข้ามาอีกหนึ่งคัน แล้วก็ แอล สามหกศูนย์แปด เข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ พรุ่งนี้รถไถเข้ามาใหม่อีกสองคันนะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่สนใจคันไหนค่ะ ก็สามารถโทรสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าติดถนนเลยค่ะ ติดถนนสีเลนเลยค่ะ ถัดลงมาจากสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีค่ะ ร้านหาไม่ยากค่ะ ถัดลงมาสี่แยกไฟแดงก็จะอยู่ซ้ายมือเลย ถัดลงมานิดเดียวค่ะ หนึ่งร้อยเมตร จะอยู่ซ้ายมือ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนค่ะ โทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด แอดไลน์มาได้ เดี๋ยวแม่ค้าปรับพิกัดให้ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถที่ยังไม่ติดจอง แล้วก็ติดจอง แล้วก็ที่จะเข้ามาใหม่พรุ่งนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีรถไถเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ